เส้นทางที่ว่าสวยกว่าในทุ่งใหญ่นเรศวรก็ยังไม่เท่าช้างเผือกในป่าใหญ่ และน้ำใจของชาวบ้านในพื้นที่ ไปติดตาม EP ที่ 3 กันได้เลยครับ
มีเซเว่นอีกแล้ว มีเซเว่นอีกแล้วครับนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ก่อนออกจากจอซีเดอร์เหนือแวะเติมพลังกันให้เรียบร้อย เพราะว่าอีก 18 กิโลเมตรต่อไปบ้านจอปาคี ไม่มีบ้านคนระหว่างทางแม้แต่หลังเดียว
ขากลับไม่น่าจะมีแบตเหลือให้ record อะไรแล้วนะ เอาลำห้วยไปเลยเต็มๆขนมปังนี่เรายังไม่ได้กินนะ แต่มันเหลือแค่1 ใน 4ของ <laughs> 1 ใน 4ของแถว เข้ามาลึกเลยอะแล้วมันอยู่ตัวเดียวเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นศาลาพักอะ กินไหมอะ ไม่กินก็ต้องกินแล้ววะ หากินยากเหลือเกิน เอาดิ รสเดียวกันทั้งสองแผ่นเลยรสเดียวกัน
มันชอบเกรียมๆชอบ
ขอบคุณครับ ครับ มาแค่2 คัน โอเค เรากำลังถึงบ้านปอมือครับ มากับชายชราผู้เปลี่ยวเหงา <laughs> เฮียเล้งอูทอง เป็นบ้านในหุบเขา ใครที่จะมาจากจอซีเดอร์มาจอปาคี ก็คือมาถึงกว่าจะถึงปอมือเนี่ย ถ้า skill ไต่เขาไม่ดีนะ อย่ามานะ พับไหลพับมาก 5-6 พับอ่ะ ดันขึ้นมาแล้วพับอ่ะ แล้วมันจะเป็นฝุ่นๆหน่อยเพราะว่าโฟวินมันปั่นเอาไว้ ถ้าพับแล้วเปิดคันเร่งเยอะปั๊บก็จะพับตามโค้งไปเลย โอเค ไปต่อ เฮเร่งแจกเลย <laughs> สวัสดีครับ ที่นี่หมู่บ้านอะไรเอ่ย จอมาคีแล้วเหรอ แล้วตชดยงไหน <laughs> มาผิดทางเหรอ แล้วโรงเรียนอยู่ทางนี้ไหม ก็อยู่ทางโน้น แล้วทางนี้คือหมู่บ้าน มีร้านค้า มีร้านก๋วยเตี๋ยวไหม ฮะ ไม่มี แล้วมีร้านข้าวอะไรแบบซื้อได้ไหม ไม่มีเลยเหรอ ขนมน้ำส้มโอเคโอเค พี่อาจจะไม่พักเดี๋ยวพี่อาจจะกลับเลยพี่เอารองเท้ามาแจกมีใครใส่รองเท้าผ้าใบเบอร์36ไหม มาเลยสองคนมาดู เบอร์36ทั้งคู่เหรอสองคนเลยเหรอ เท้าผ้าใบเบอร์36ไปครับ โอ้โห ถุงน่ารักเชียวครับแต่พอมาถึงแถวนี้แล้วก็แบบ ยับเยิน มา เร็วสองคนมา ลองดูค่ะใส่ได้ไหม ให้ลองแล้วเดี๋ยวเป่ายิงฉุบกันว่า ใครจะได้ไป เดี๋ยวเล้งมีอีกสัก1,000ไหมนะ หมดแล้วเหรอ ได้ไหม ใส่ไม่ได้เหรออ้าว จบเลยได้คนนี้เป็นผู้โชคดี
อย่าเดินมาเลย
เบอร์32มาลอง เดี๋ยวเราลองให้ก่อนเดินมาที่เร็วเข้ามาเข้ามา เข้ามา ใครชูมือก่อนไว้ก่อนก็เอาไปแล้วครับ
ไม่มีเชือกนะลูกเนี้ย
หมุนให้มันแน่นแล้วก็เวลาจะเอาออกให้งัดขึ้น
ลองก่อน
ให้ลองก่อน
โอ้โห
โอ้โหพอดีเป๊ะไหนลองกดดิกด ใช้เป็นด้วยนะ ป้าถ่ายรูปเท่ๆกัน นี่ดูรองเท้าเดิมน้องเขามันเป็นไร <laughs> หมากัด <laughs> รองเท้าเดิมหมากัดได้รองเท้าใหม่แล้วโชคดีครับ จิต น้องจิตจะพาไปกินข้าวที่บ้านป่ะ สบายแล้วได้เจ้าถิ่นนำทาง ไปครับมีเจ้าถิ่นชวนไปกินข้าวบ้าน เรา เลียวมาแบบเรียวๆเลยครับ มาแบบความจริงล้วนๆเขาชวนกินข้าวบ้านเราก็กิน <laughs> แต่จริงๆแล้วเราจะมาเที่ยวบ้านเขาดู แล้วก็ น่าจะ กินขนมปังแหละมาเที่ยวบ้านน้องจิตดูบ้าน อ๋อเจ้าหมอหงมาเป็นครูตชด เป็นผู้ดูแลเด็ก ของตชดใช่ไหมครับ โอเค ไปค่ะขึ้นค่ะไปกินข้าวกัน
สำหรับน้องจิตนะครับ เธอเป็นผู้ช่วยครูตชดที่ 905 นะครับ แล้วก็พยายามสอบตชดอยู่ด้วย แต่ว่ายังไม่ติดนะครับก็ยังพยายามอยู่
นี่ให้รู้จักกันตชด
ส่วนช่องทางธรรมชาติของน้องจิตก็ตามนี้ครับ
<laughs> พุ่งส่งเดชจากสะพานไม้เข้าไป เวฟดอยเรา
ที่เห็นเสื้อเขียวๆขี่นำทางเราไปนั่นคือเวฟปีศาจสาวนะครับแห่งบ้านจอปาคีก็คือเพื่อนน้องจิตนั่นเองครับ เราเลยตั้งชื่อเธอให้เป็นนางพญาเวฟปีศาจ ลองมาดูลีลาของเวฟปีศาจสาวบ้านจอปาคีกันครับว่าลีลาในการไต่เขาไต่ดอยนั้นเป็นยังไง
โอ้โหเนินไม่ธรรมดาด้วย เมื่อกี้เจอไปหนึ่งพับแล้วนะครับ ซ้อนสองอย่างเดิมๆ โอ้ยยังไม่สุดด้วยทำไมมันไกลแท้ มีการเตะขาออกมาทางซ้ายเพื่อ balance ตัวครับ เฮ้ยเหนื่อย <laughs> นี่น่าจะดันเนินมาได้สักกิโลกว่าๆแล้วเนี่ยยังไม่ถึงอีก ตรงนี้เป็นลานฮอ รวมตังค์แล้วครับ 2,000 บาท
มาถ่ายรูปด้วยดิ <laughs>
เนี่ยย้อนแดด โอเค อันนี้มาส่งพี่ไปบ้านคิดถึงแล้วใช่ไหม
ไม่
เส้นนี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
พี่กลับไปทางเดิม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับนางพญาเวฟปีศาจ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านคิดถึงไปนอนที่เดิมเพราะว่า ดูแล้วตรงนั้นเหมาะสมดี ลุยครับเฮเล้ง
ขากลับนี้มองผ่านๆเหมือนเราประสบอุบัติเหตุรถตกเหว แต่เอาจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เราง่วงนอนเฉยๆ
เอ้าเอ้าเอ้าอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> มาหนึ่งสอง ดัน ดันดันไป ดัน
ขึ้นมาวันไหนไปกัน
มาวันนี้
มาวันนี้กลับวันนี้ครับ
อ๋อครับ
ไม่ได้พัก
เป็นไรใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้เป็นไรครับ กลับมาที่บ้านคิดถึงลองดูดงดูบ้านคิดถึงสวยขนาดไหน เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูช้าๆ ที่ชื่อบ้านคิดถึงจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกน่าจะพูดว่าคิดถึงบ้านมากกว่า เพราะว่าทาง โคตรเหี้ยมเลย
กลับมานอนที่เดิมก็จัดแจงซื้อกับข้าวซื้อเนื้อ ไปทำเมนูพิเศษผัดกะเพราไฟลุก โดยเชฟลูกตาลครัวนรกแตก
เฮียเล้งดู โอ้ เชฟลูกตาล ครัวนรกแตก เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะคนถือไฟ ผัดกะเพราไฟลุก
จบกันไปสำหรับ EP ที่ 3 ตชด.905 และรอติดตาม EP ที่ 4 ได้เร็วๆนี้
มีเด็กอยู่ 24 คนนะครับแล้วก็ โบสถ์ที่บ้านห้วยเฮียนี่
และขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางทุกท่านด้วยนะครับ